และทุกครั้งที่หมอบลงไปทั้งหมดต้องเสียบใต้เป้าเพื่อทำลายขีดจำกัดของตัวเองกินสารพิษร้ายแรงในทุกมื้อแค่ฝึกให้รอยพิษไม่รุกรานและทุกครั้งที่ต้องทนทุกข์ทรมานจึงใช้ท่อนเหล็กที่ไม่แดงทุกการแสวงหาขอบเขตที่เข้ากันไม่ได้แต่แทนที่เขาจะป่วยหนักแต่เพื่อปกป้องชีวิตเพราะต้องติดคุกทันทีคุกในอเมริกาเปรียบได้กับนรกบนดินยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นนักต้มตุ๋นถ้าอยากเดินออกจากประตูเหล็กนั่นแบบมีชีวิตก็ต้องเกิดใหม่โสเพณีมีเงินทุนมหาศาลด้วยการว่าจ้างผู้ฝึกสอนการต่อสู้ชั้นนำเปิดการฝึกพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นการทำร้ายตัวเองเติมสารอาหารที่มีกลิ่นเหม็นทุกวันทันทีที่ลืมตาตามด้วยการฝึกซ้อมป้องกันการโจมตีลิ้มรสอุปกรณ์เกือบทุกชนิดหลังจากการซ้อมรบด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆและเรียนรู้เทคนิคผ่านผลเฉพาะตัวที่เรียกว่าหนึ่งนิ้วเซเมื่อเห็นพระอาจารย์เจาะกระดานด้วยมือเปล่าผู้ชายกระตือรือร้นที่จะลองทันทีทันใดนั้นทำทุกอย่างด้วยความยากลำบากกลับถูกนิ้วหักทันทีแต่ตราบใดที่ยังมีอาจารย์อยู่เขาไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์เลย หกเดือนต่อมาในที่สุดผู้ชายก็ได้ฝึกฝนทักษะของตนเองแล้วเมื่อรถนักโทษที่เต็มไปด้วยนักโทษคดีอุกฉกรรจ์เริ่มขึ้นนักโทษที่ผอมแห้งกำลังกอดหัวและร้องไห้อย่างขมขื่นแต่ผู้ชายยังคงสงบและสบายใจชายฉกรรจ์ที่อยู่ข้างๆล่วงละเมิดทางเพศเขากลับถูกเขากรีดร้องอย่างหนักด้วยเครื่องแบบมือจับนมและเขายั่วยุผู้คุมขนาดสามร้อยกิโลกรัมอย่างโจ่งแจ้งทันทีที่เขาติดคุกแล้วตะโกนเรียกพวกอันธพาลในคุกขู่จะตีหนึ่งร้อย